สวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนครับวันนี้พาทุกท่านเข้ามาชมที่ดินที่ต้องการที่จะนำเสนออีกหนึ่งแปลงอีกหนึ่งพื้นที่ครับ พื้นที่ตรงนี้อยู่ตำบลแก่งดินสอ อำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีครับ ด้านหน้าธาราครับคือสภาพทางเข้ามายังแปลง ซึ่งจากตรงนี้ครับออกไปถนนทางหลวงชนบทครับระยะทางประมาณ สามกิโลเมตร ทางเข้ามาครับเป็นทางลาดยางสลับกับคอนกรีตแล้วก็เป็นถนนลูกรังแบบนี้ครับ แปลงนี้จะอยู่ในหมู่บ้านอยู่ในชุมชนครับไฟฟ้าน้ำประปามีนะครับแต่อยู่ฝั่งตรงข้ามของแปลง นะแปลงของเราอยู่แปลงที่จะขายครับก็คือแปลงด้านหน้าธาราตรงนี้ครับเนื้อที่หกไร่สองงานเก้าสิบเจ็ดตารางวา ติดถนนสาธารณประโยชน์สองด้านครับ ด้านเส้นทางหลักครับมีไฟฟ้า มีน้ำประปาให้กับลูกค้าหน้ากว้างประมาณสองร้อยยี่สิบเมตร นะจากจุดนี้ไปครับ และก็อีกด้านหนึ่งครับติดถนนสาธารณประโยชน์ด้านนี้ครับ นะลึกลงไปประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร แต่ถ้าถ้าเราออกไปเส้นนี้ครับจะออกไป คลองชลประทานนะฮะ จากตรงนี้ออกไปคลองชลประทานประมาณสองร้อยเมตรเช่นกันครับ คลองนี้จะรับน้ำมาจากเขื่อนนฤบดินทร์จินดา นะซึ่งจากตรงนี้ไปเขื่อนนฤบ ซึ่งจากตรงนี้ไปเขื่อนนฤบดินทร์จินดาครับระยะทางประมาณสิบสามกิโลเมตร นะครับแนวเขตนะครับเริ่มจากต้นยูคาต้นนี้ครับแล้วก็ ยาวไปตามถนนสาธารณประโยชน์ ลูกรังเส้นนี้ครับ หน้ากว้างสองร้อยยี่สิบเมตรทีเดียว แปลงนี้ขายพร้อมยูคาไปเลยนะครับ ยูคาต่อสองครับ ซึ่ง เราตัดไปแล้วหนึ่งรอบครับต้นหนึ่งออกลูกขึ้นมาเป็นสามต้นสี่ต้นนะครับ สามสิบปีตัดขายได้ครับแปลงนี้ แปลงนี้เหมาะมาเนี่ยนะครับทำบ้านสวนครับ หรือว่าจะซื้อไว้เป็นมรดกก็ได้ครับตรงนี้ซื้อไว้ขายยูคา นะ พอคืนทุนได้บ้างครับ ถ้าเราขับตรงไปด้านหน้าธาราครับก็จะออกไปอีกหนึ่งชุมชนไปอีกหนึ่งหมู่บ้านครับ จะมี บ้านเป็นระยะระยะไปครับเป็นลักษณะบ้านสวน นะครับจากที่จุดจากจุดที่ธาราครับวิ่งขับมานะแนวเขตก็มาถึงตรงนี้ครับ เสาตรงนี้ แล้วก็ตัดขึ้นไป นะตามแนวเขตต้นยูคาทั้งแถบครับ ส่วนฝั่งตรงข้ามครับก็เป็นบ้านพักอาศัย นะของเพื่อนบ้านครับ คุณป้าก็มาปลูกทุเรียนปลูกมะพร้าวนะฮะทำ สวนผลไม้แล้วก็ปลูกพืชผักสวนครัว นะครับ สวนยูคาทั้งแถบครับหกไร่สองงานเก้าสิบเจ็ดตารางวา นะส่วนด้านนี้ก็เป็น แนวเขตของอีกด้านหนึ่งครับ หมุดแนวเขตครับ ของเราฝั่งที่เราไถ กันไฟนะฮะ เข้าต้นยูคานี้ทั้งแถบด้านนี้ ครับ ปลูกทุเรียนได้ครับดูนะฮะแปลงตัวอย่าง นี่ครับปลูกทุเรียนปลูกมะพร้าว เงาะ เนี่ยครับ ปลูกได้ครับดินโซนนี้ ทุเรียนนี้ปลูก ตามสูตรตัวเองเลยนะครับ ถ้าเป็นสูตรที่ ทาราเห็นบ่อยๆก็จะปลูกแบบนำดินมากองนะฮะ แล้วก็ปลูกอันนี้ปลูกตามดินเดิมเลย ตามดินเดิม นะแปลงนี้นะครับแถมต้นยูคาไปเลยครับข้อดีสำหรับ ลูกค้าที่ต้องการ หาที่นะฮะประมาณหกไร่สองงานเก้าสิบเจ็ดตารางวาแล้วก็มี ต้นไม้นะครับที่สามารถสร้างมูลค่าได้ครับ เก็บคืนทุนได้บ้างครับตัดทีหนึ่งก็ได้หลายหมื่นอยู่นะครับ หรือว่าจะเคลียร์ริ่งออกนะครับปลูกเป็น นี่เลยนะครับ แบบแปลงข้างเคียง นะเป็นต้นทุเรียนเป็นสวนทุเรียนนะครับแล้วก็สวนมะพร้าวกล้วยนะฮะ น้ำตรงนี้นะครับ ได้จากน้ำคลองชลประทานนะครับ นี่ได้จากน้ำคลองชลประทานมามาใช้ในการเกษตรตรงนี้เดี๋ยวธาราจะพาทุกท่านขับไปชม นะคลองชลประทาน นะฮะแปลงนี้เขาก็ดูแลดีนะครับสวนยูคา เนี่ยฮะ หนึ่งต้นนะฮะออกลูกมาสามอย่างนี้ฮะเหลือไว้ประมาณสามถึงสี่ต้นครับ กำลังดี ตัดขายเป็นไม้ตันครับ เป็นไม้ตัน นะครับแนวเขตครับ แนวเขตแล้วก็ตัดขึ้นไปชนกับ ถนน ชนกับถนนสาธารณประโยชน์ครับอีกด้านหนึ่ง นะฝั่งนี้จะมองเห็นวิวเขาเล็กๆครับ ตรงนี้เขาจะเรียกว่าแขนง เขาใหญ่ครับเขาขาดเขาเรียกเขาขาดครับ โอ้นี่คุณป้านี่ขยันนะฮะ ได้น้ำจากคลองชลประทานนี่นะครับเราก็ สูบขึ้นมานะ แปลงนี้นะครับห่างจากสี่แยกกบินบุรีระยะทางประมาณยี่สิบห้ากิโลเมตรครับ ห่างจากถนนสุวรรณสอนครับ ทางหลวงหมายเลขสามสิบสามครับระยะทางประมาณยี่สิบเอ็ดกิโลเมตร จากตรงนี้ครับไป ตลาดโคกอุดมครับ นิคมอุตสาหกรรมกบินบุรี ระยะทางประมาณยี่สิบกิโลเมตรครับ การเดินทางถ้าท่านเดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร ธาราเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตครับระยะทางประมาณหนึ่งร้อยหกสิบแปดกิโลเมตร จากตรงนี้ไปโซนสนามบินสุวรรณภูมิครับระยะทางประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบแปดกิโลเมตรครับ และก็จากตรงนี้ไป หาดบางแสนครับชลบุรี ระยะทางจากตรงนี้ไปหาดบางแสนชลบุรีครับระยะทางประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเก้ากิโลเมตรครับ สำหรับลูกค้าสนใจครับที่ดินแปลงนี้ครับสวนยูคา เนื้อที่หกไร่ สองงานเก้าสิบเจ็ดตารางวาครับ ขายยกแปลงอยู่ที่หนึ่งล้านสามแสนครับ ราคานี้รวมโอนให้กับลูกค้า ครับวันนี้ธารากราบขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมช่องธาราสังหาปราจีนไว้มาครับ กราบขอบพระคุณอย่างสูง ธาราสังหาปราจีนครับขออวยพรให้ทุกท่านครับมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงตลอดกาล ไม่จนไม่เจ็บไม่เจ็บไม่จนคิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกสิ่งอย่างครับ ร่ำรวยเงินทองเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านโชคดีมีชัยทุกท่านธาราสังหาปราจีนกราบขอบพระคุณครับ ครับเดี๋ยวธาราจะพาทุกท่านไปชม คลองชลประทานครับที่ปล่อยน้ำมาจากเขื่อนนฤบดินทร์จินดาครับ อ่าแปลงของเราจะอยู่ฝั่งซ้ายนะฮะอันนี้ธาราวิ่งย้อนกลับแล้วนะฮะ ส่วนคลองชลประทานครับเราต้องเลี้ยวขวาออกมาครับ เนี่ยครับการเดินทางครับเราจะเดินทางตาม ริมคลองมาจากถนนสุวรรณสอนก็ได้ครับ แล้วก็มาเลี้ยวเข้าสะพานตรงนี้ น้ำตรงนี้ครับเป็นน้ำที่ปล่อยมาจากเขื่อนนฤบดินทร์จินดา เห็น เป็นคลองชลประทานครับ ที่ของเราครับห่างจากคลองชลประทาน เส้นนี้เข้าไปประมาณสองร้อยเมตรครับเนี่ยฮะเข้าไป มองเห็นแปลงอยู่นะครับ เราก็สามารถที่จะต่อนะครับ ปั๊มน้ำนะครับจากจากจุดนี้นะครับสูบไปใช้ได้เลย ในช่วงฤดูแล้งนะครับทางเขื่อนนฤบดินทร์นะฮะกรมชลประทานก็จะปล่อยน้ำมาให้กับ พื้นที่ใต้เขื่อนได้ใช้ประโยชน์กันนะฮะ